ครับ
ตัวนี้เอาอยู่
ครับ
ตัวนี้สิให้ยี่แม่เฮา
โอ
ผู้เพิ่นเฒ่าเฒ่าเสื่อม
้
เออ
ยายเพียนยายเพียนปากปลา
หวัดดีลูกหลาหวัด
ปากปลา
โอ้หวัด
เออ
ดีจ้าหวัดดีจ้าหวัด
ดีครับหวัดดีครับโอ้
เออยายเพียนปากปลาแดก
ดีลูกหลา
โอ้ยายเพี้ยนปากปลาแดกบ่ครับนี่ป๊าดตัว
เออเออนี่แล้วตัวจริงเสียงจริงเล่าอ่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
จริงเสียงจริง โอ
แม่ใหญ่บ่ไปเบิ่งห้มอลำคณะใดมักและก็กัลยาณมิตรคืออยู่ตรงนี้
ย
ลูกศิษย์หลวงปู่บุญทัน
เออ
ครับ
สมัยยายสำคำกิ่งกินฮอดเล่าตัวลูกหลาน
โอ้ย
นี่แล้วก็ปีโชว์ได้เลยมันต่อ
เออ
โอ
เออ
เสียงยายสามนี่เป๊ะเลยแต่งตัวขึ้นมันยายสามปุ่นแล้วเล่าอ่ะ
้ โอ้ แม่นบ่ครับป๊าด
เออได้สไตล์ไม่ยายสามเลย
เท่าแต่แขวเท่าแต่แขวเอวบ่เท่า
มาสร้างว่าดี
สร้างวาดแต่ว่าลูกหลาน
อันนี้เขากินแบบไหนเหรอครับนี่
ลูกหลานมันสิเป็น softgel มันบ่เป็นแคปซูล
อ๋อ ครับ
อันนี้พวกงาอ่ะพวกงาดำพวกเซซามีน วิตามินบี พวกสาหร่ายเขียว
ครับ
เออยับยั้งเซลล์มะเร็งบ่บ่ได้เกี่ยวกับตัวนี้ลูก
ก็ได้เกี่ยวเนาะ
จ้า
อืม
อันนี้ยาสีฟันพี่น้อง
อ่ายาสีฟัน
อ่ายาสีฟันของยายเพี้ยนนะครับ
ค่ะ
อ่า โดยคุณนายมนทิลานะครับของช่อง 68 หรือช่อง60
อ่าบ่ของมนทิรานี่สิเป็นหลอด
ของมนทิลาเป็นหลอดเป็นบอ
อ่าไทยบ้านทีวี
โอเทบานทีวีเนาะอ่า
อ๋อไทบ้านทีวี
ช่องเทบานทีวี
อันนี้ อันนี้มอบมาให้ซื้อๆ
มอบให้ซื้อๆอ๋อ
เออจ้ะอันนี้ของไม่ใหญ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ของยายเพี้ยนครับเนี่ย
กรีนกรีนพลัสออย
อ่า
เป็นสารสกัดงาดำ ยับยั้งเซลล์มะเร็ง เส้นป้องกันเส้นเลือดตีบในสมองเบาหวานไทรอยด์ความดันสูง
เก้า
เก้าปวดหัวเข่ารูมาตอยนะอ่าจุกเสียดพดไหลย้อนหายใจบ่ทั่วท้อง
ครับ
ตัวนี้เอาอยู่ ให้กินสามกล่องรับประกันเลยก่อนกินหลังกินเป็นยังไงถามไม่ไงเพียน
โอ้ ครับขอบคุณหลาย
เออ
ๆ ครับ นี่คือของฝากจากยายเพียน
ขอบคุณ ค่ะ
นะครับมาหอดมาถึงกันมาเมื่อน้องค่ายบึงการแล้วแล้วนี่คือลืมบ่ได้ครับเว่าขวนมาแต่น้ำทางมาเข้าไปนี่เขาสิพ่อยายเพียนบ่น่าสนว่าเว่าขวนหา
เออ บอก ป้าโถ
พ่อหยังบ้านเล่าเด้เลยมาสิเดี๋ยวนี้
โอ้
ตั้งแต่งานที่แรกที่ไปอ่างมางานตอนน่ะเพิ่นเปิดตัวเออมนทิลา
มนทิล่า แม่พิสมัยสมัยนั้นเนาะ
อ่าเพิ่นออกฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงให้ยายเพียนบุดี
จ้า โอ้แมนแมนแมน
แล้วก็มีเงินเดือนส่วนตัวเพราะว่าอะไร เป็นครูบาอาจารย์ที่นับถือเคารพที่สุดเอายายเพียนมาดูแล จากอยู่กรุงเทพกรุงไทยมานี่มาเป็นคนบึงกาฬเป็นลูกหลานพี่น้องชาวบึงกาฬ
แมน แมน แมน
แล้วก็อยู่ที่บึงกาฬก็เลยดูแลอุปถัมภ์ยายเพียนมาเพราะว่าคุณงามความดีบุญบารมีที่ยายเพียนให้เพิ่นเพิ่นก็เลยสนองคุณครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยเอามาดูแลเลยว่าจังซี่เบาสู้อันผู้ชลินฟังครับ
จ้า เออ จ้า แมน แมน โอ้แมนแมนแมนมนทิรา
ครับ อ่าคุณคุณนายมุนทิล่านะครับ
มนทิรา จ้าน้ำใจดีน้ำใจงามแล้วปีต่อไปแล้วสาวรัตนศิลป์มาอีกแล้วว่า
ครับ ครับขอบคุณหลายๆ
ปีนี้บุญกฐินเราบ่ได้รับหมองใด
ครับ
จ้ะพี่กายเราก็เอาคณะนั่นมาคณะนี้มาจ้างให้พี่
ครับ
เออ โอ้มื้อนี้ขอบคุณสำหรับน้องทราย
ครับ
นะคะอ่าซื้อวายาซื้อในน้ำอ่าหมอลำพระเอก
ครับ ยายสุริยา
ใหญ่สุริยาผู้น้องนี่ชื่อหยังลูกอ่ะ
ครับผม หนึ่งสุรชาติ
หนึ่งสุรชาติ
แล้วก็เจี๊ยบทิติมา
เทียบทิติมานะคะนี่คือรัตนศิลป์อินตาไทยราชล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น
ครับ ครับ
คนงามมารยาทดีน้ำใจสูง แล้วก็เวทีเรื่องสุดเนี่ยบ่แพ้ไผไม่ใช่เพียนสามารถรับประกันได้เลยว่า ความสูงความบันเทิงนี่ให้เกินร้อยเป็นล้าน
สา ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลาย
ความความเมตตาความสนับสนุนและก็กำลังใจที่ยายเพียรมีให้บ่ลืมจากเถื่อรัตนศิลป์ได้ไปเมืองกรุงเทพครั้งแรกในชีวิตก็แม่นยายเพียร
ๆจ้ะ
อืม
นำรัตนศิลป์ไปให้พี่น้องเท่ากทมได้เห็นกับอาจารย์ปีจารย์นี่เฮ้ยยังก่ออาจารย์ยังก่อครับเออยายเพียรอาจารย์วิจารณ์นี่เนาะ
จ้ะ อาจารย์วิจารณ์บอก จ้ะอาจารย์ดอยอินทนนท์อาจารย์วิจารณ์
เออ เออดอยอินทนนท์เออนั่นล่ะเออควบคู่กับอาจารย์ดอยที่นุ่นอาจารย์เอ่อวิจารณ์
เออหลาย แม่น
เออยายเพียร
จ้ะ
ปากปลาแดกเข้านี่แหละครับ
ค่ะ
เป็นผู้ที่บุกเบิกน้ำรัตนศิลป์สู่เมืองกรุงเป็นครั้งแรกในชีวิตของความเป็นรัตนศิลป์
จ้ะ จ้ะ
เลยคือฮอดคือถึงหากเป็นหากเลิก ความนับถือศรัทธาแล้วก็เปรียบเสมือน เป็นครูบาอาจารย์เป็นญาติผู้หนึ่งพี่น้องครับเออเป็นญาติผู้หนึ่งที่นับถือกันมา
จ้ะ แม่น ค่ะ ขอบคุณหลายๆคนดีขอบคุณหลายๆ
ครับผมขอบคุณครับยายครับ
ลูกศิษย์สายเลือดหลวงปู่บุญท่าน
ครับ
นะท่านได้ละสังขารไป อีแม่เฮาก็ยังเอารูป
ครับ
เอาภาพมากราบมาไหว้ด้วยความเป็นศรัทธานี่แหละคือความเจริญของรัตนศิลป์
ยายนั่นนั่นนั่นคุณหนึ่งน้องไส้
เอาหนึ่งจ้าวันดีลูกหลานวันดี
อนุญาตที่บ้านเราให้ผู้ละกอง
โธ่ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
นี่เอามาอีก
นั่น ได้อีกแล้ว อา
ปากครับมื้อนี้มาที่จังหวัดบึงกาฬพี่น้อง ก็เลยเว่าขวนหาอยู่ว่ายายเพียนปากปลาแดกพอเล่าจากคนกทมกรุงเทพแฟนคลับ แล้วกับผู้ติดตามเล่าก็หลาย พอเราเป็นกระเป็นซื้อทางอ่าพิธีกรโคศกนักจัดรายการคอมบอร์ดในวงการยุคกทมนะครับบานี้พลิกผันมาด้วยวิถีชีวิต ได้มาเป็นคนบึงกาฬพี่น้องนะครับ
โอ
เพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามให้กำลังใจรัตนศิลป์มื้อนี้ครับครั้งแรกของฤดูกาลนี้ที่มาจังหวัดบึงกาฬบ้านหอคำตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นได้ให้รัตนศิลป์มาเสียมางั้นยายเพียรปากประแดกเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามให้กำลังใจครับนำแนวมาฝากมาตอนครับ
้ ตอนนี้เดินวัดนี่เต็มคักเลยครับ
เต็มแล้วเดี๋ยวเนาะโอ้เดินมาเดี๋ยวนี้แน่นแล้วครับกำลังใจจากพี่น้องชาวบึงกาฬ
แม่นครับป๊าด แน่นเลยครับตอนนี้ แม่นครับ
นะครับ เพราะนั้นเป็นพลังใจที่รัตนศิลป์จะตอบแทนพระคุณของพี่น้องด้วยการนำเสนอผลงานการแสดงนะครับ ตั้งใจที่สีน้ำฝากพี่ฝากน้องให้มีความสุขที่สุดนะครับ แต่ว่าสีมากดีหน่อยจะได้กะถ้าติดตามหน้าเวทีเป็นกำลังใจรัตนศิลป์พี่น้อง มีการมีงานเกินใส่ด้วยครับ เด้อขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องครับ
ขอบคุณครับผม
หมอลำการมาเบิงหมอลำนี่เนาะเฉพาะรถนี่ยาวเป็นสามกิโล ทั้งสองฝั่ง
ป๊าดโถ
เออ
แม่ใหญ่เพียนเนี่ยบ่สามารถที่จะจอดเขามาฝั่งนี้ได้
ครับ
ต้องไปจอดอีกฝั่งพุ่นแล้วก็ซ่อนอีกสอง
โอ้ ว้าว
นี่คือความศรัทธาความรัก FC ของน้องหนึ่งของรัตนากูสเอ่อของรัตน
ศิลป์
ศิลป์อินตาไทยราช
ครับผม
ของหนึ่งนะแล้วก็น้องเกียบน้ำ
ครับ ครับ
ทีมงานบักใหญ่ไซหยาเต็มของอาจารย์ชลินนะครับบรมคู่ของยายสำขำกลิ้งยายแป้นรัตนศิลป์
ครับ
หลายขู่หลายคน สุดยอดไม่ใหญ่ให้เต็มโอ้ยมันเกินเลย
ครับ
เกินร้อย
ครับผม
ไปแต่งตัวเด้อลูกหลานเดี๋ยวมันสิบ่ทัน
โอเคครับยาย
ครับขอบคุณหลาย
พระเอก
ๆครับ
ครับขอบคุณ
โอเค โอเค
ครับสวัสดีครับผม
จ้า
แต่จะรีบเสียมาได้ก็เรา.